เป็นเกมที่ค่อนข้างยากนะแล้วก็แล้วก็โอเคก็ต้องชมเชยเจ้าบ้านที่ที่ทำได้ดีกว่านะ แต่ว่าก็ถือว่าตามเป้าเราได้สามคะแนนก็ไม่ว่ารูปเกมจะออกมาแบบไหนมันก็โอเคบางเกมอาจจะ เล่นดีแล้วไม่ได้แต้มก็มีอะไรเงี้ยแต่วันนี้อาจจะเล่นไม่ดีแต่ว่าก็มีสามแต้มกลับบ้านก็ยังยังทำให้เด็ก มั่นใจแล้วก็มีความมุ่งมั่นมากขึ้นแหละละ ก็ต้องยอมรับว่ายังมีห่วงเกมหลายๆเกมแหละมันทำให้เราต้อง หมุนเวียนผู้เล่นให้เหมาะสมจริงๆอะไรเงี้ยวันนี้เราก็พยายามปรับเปลี่ยนผู้เล่นหลายคนลงไปเพื่อให้ให้มองไปที่เกมหน้าอีกเกมนึงก็คือเกมเอฟเอคัพกับหนองบัวซึ่งแล้วก็มีเกมต่อจากนั้นอีกก็พยายามที่จะ ทำผู้เล่นให้มีสภาพร่างกายที่ที่สมบูรณ์ ในทุกๆเกมอะไรเงี้ยโดยการหมุนเวียนบ้างอะไรเงี้ยครับก็ก็ถือว่า เด็กๆได้สามแต้มก็ต้องขอบคุณเขาที่สู้กันจนถึงนาทีสุดท้ายนะครับ ครับก็หวังว่าโอเคเกมมันอาจจะไม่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 ได้ smooth มากนะครับแล้วก็ ก็ยังยัง ให้กำลังใจแล้วก็มาเชียร์กันที่สนามก็ต้องขอบคุณที่ที่ส่งเสียงเชียร์จนนาทีสุดท้ายแล้วก็ ขอให้แฟนบอลทุกคนนะครับที่มาแล้วก็เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพแล้วก็หวังว่าสามแต้มนี้จะทำให้ ทุกคนมีความสุขตลอดทางระหว่างทางกลับบ้านครับ